สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะมาสอนเพิ่มเติมเนาะจาก สอง คลิปที่สอนไปก็สูตร ว่าเข้าออเดอร์เมื่อไหร่เนาะ เส้นฟ้าห่างจากกราฟเท่าไหร่ถึงเข้าออเดอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีคนสงสัยว่า ผมจะเหลือ EMA น้ำเงินแดงไว้ทำไมเนาะ EMA น้ำเงินแดงเดี๋ยวจะใช้ อาร์ เอ แปด เป็นตัวอย่าง อาร์ เอ แปด นี่เป็นตัวตัวกลางนะมาตรฐาน EMA น้ำเงินแดงนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ตอนนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยมีไว้เพื่อดูทิศทางกราฟเนาะ ช่วยดูทิศทางกราฟได้ส่วนหนึ่งเนาะ เหมือนกับที่เคยสอนไปก็คือว่าเนี่ยบางทีมันตัดแล้วมันก็ตัดอีก เพราะฉะนั้น มันสามารถบอกทิศทางกับกราฟได้ว่าคร่าวๆประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามารถบอกอนาคตได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า น้ำเงินตัดไปอยู่บนแดงกราฟลง น้ำเงินตัดอยู่ล่างแดงกราฟขึ้นแบบนี้เนาะ น้ำเงินตัดอยู่ล่างแดงกราฟขึ้นน้ำเงินตัดอยู่บนแดงกราฟลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตัดกันไปตัดกันมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแบบนี้ ถ้าเราเห็นน้ำเงินอยู่ใต้แดงนี้ เรารู้เลยว่าต่อไปมันจะต้องไปอยู่บนแดงก็คือเราควรจะเทรด sell นะครับนะครับเนาะทีนี้เนี่ยมันคือตัวบอกทิศทางกราฟว่าต่อไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบอกทิศทางกราฟได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าต่อไปมันจะไปทางไหน ตอนนี้น้ำเงินอยู่บนแดงต่อไปมันจะขึ้นนะครับเพราะน้ำเงินจะต้องไปอยู่ใต้แดงเป็น buy ถูกไหมเพราะนั้น แต่เรามี EMA ฟ้าขึ้นมา Bollinger เพิ่มขึ้นมาเพื่อเสริมทับตรงนี้ เพื่อเสริม EMA น้ำเงินแดง ที่เรามีอยู่เนี่ย ให้มันชัดเจนมากขึ้นว่ามันจะขึ้นจริงๆนะมันจะลงจริงๆนะไม่ใช่ว่าตัดไปแล้วตัดอีกรอบนึงแล้วเป็นแบบนี้ นะอันนี้คือข้อเสียของ EMA ที่มีแค่สองเส้นนะครับและสูตรที่มัน ที่มันอ่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็คือเป็น Basic EMA ที่แบบว่า ไว้บอกได้นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถบอกจุดเข้าออเดอร์และทิศทางที่ชัดเจนได้เพราะฉะนั้นเราถึงมีขึ้นมาก็คือ EMA ฟ้ากับอ่า Bollinger ที่จะช่วยในการวิเคราะห์ว่า EMA ฟ้าเนี่ยบอกทิศทางวิเคราะห์ว่าบอกทิศทางทางไหนส่วน Bollinger เนี่ยบอกว่าเราควรเข้าจุดเข้าตรงไหนนะครับเราสามารถทำให้เส้นมันหนาขึ้นได้อย่าง Bollinger ถ้ามันอ่าไม่ค่อยชัดแบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะโอเคขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็ตามนี้เลย EMA ต่อไปมันจะตัดไปอยู่บนแดงเส้นฟ้าอยู่ข้างบนนะตัดไปอยู่ล่างแดงเป็น buy เส้นฟ้าอยู่ข้างบนไหมใช่เป็น buy ก็ต้องรอให้แท่งสีส้มชนเจอด้านล่างแล้วกด buy นะครับผมเท่านี้เองสำหรับตรงนี้เนาะ อ่า ทบทวนอีกทีเนาะ เข้ามา ดูกราฟอันดับแรกเนาะอ่าเราดูเส้นฟ้าอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนไหม EMA อยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนน้ำเงินอยู่บนน้ำเงินแดงอ่า buy ได้เพราะเดี๋ยวจะมันจะต้องตัดอยู่ล่างแดงกราฟจะขึ้นอยู่แล้วนะครับฟ้าน้ำเงินแดงแบบนี้นะครับฟ้าอยู่ข้างบนน้ำเงินอยู่บนแดงนะครับฟ้าอยู่บนกราฟน้ำเงินอยู่บนแดงแบบนี้นะครับและอย่าลืมว่า นับจากเส้นสีฟ้ากราฟจะต้องห่างจากเส้นสีฟ้าห้าตารางเนาะคลิปสองคลิปที่ผ่านมารวมคลิปนี้สามคลิปนี้เนี่ยสอนถึงเรื่องนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องขึ้นไปเนาะพอชน Bollinger เราถึงเข้าออเดอร์นะครับผม ห่างจากเส้นสีฟ้าห้าช่องขึ้นไป อ่า ลองมาดูสิ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ นะกราฟมันกลับไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ ไหม อ่ากลับไปนะครับทะลุเกินกลับไปเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นห้าช่องขึ้นไปจากเส้นฟ้าเนาะนับห้าช่อง ยิ่งยิ่งเยอะกว่าห้าช่องยิ่งดีนะครับผม ตารางนี้นะครับ ตาราง grid มันมองไม่ค่อยเห็นนะตาราง grid นะครับผม นี่ครับ ตาราง grid นะครับ ถ้าไม่มีตาราง grid เปิดตรงนี้นะ grid grid turn on ตรงนี้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้น น่าจะเข้าใจได้เส้นฟ้าอยู่ข้างบน เรา buy นะครับ เมื่อ Bollinger แท่งแท่งส้มชน Bollinger เส้นล่างเรา buy เส้นฟ้าอยู่ด้านล่างเรา sell เมื่อแท่งสีเขียวชน Bollinger เส้นบนเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าต้องนับจากเส้นสีฟ้ากราฟต้องอยู่ห้า ห้าตารางเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตารางขึ้นไปนะครับ และต้องชน Bollinger ด้วยนะ ชน Bollinger ด้วยนะ ชน Bollinger ด้วยนะแบบนี้นะ sell หนึ่งไม้ sell สองไม้ sell สามไม้ sell สี่ไม้ตรงนี้นะครับผมแต่ตรงนี้มันใกล้เส้นฟ้าไปไม่ไม่ต้อง sell สี่ไม้ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วต้องห้าห้าช่องขึ้นไปนะห้าช่องขึ้นไปจะดีมากนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเส้นฟ้าอยู่ใกล้กราฟสองสามช่องไม่ต้องเทรดนะครับ ตรงนี้เข้าใจนะว่า อี เอ็ม เอ แดงมีไว้ทำไม จะมีไม่มีก็ได้ ไว้แล้วแต่คนว่าเพราะผมสอนไปเทคนิคหลายอย่างเนี้ยเราก็ต้องเอาไปวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะฉันจะใช้อันไหนฉันใช้อันไหน หรือไม่ใช้อันไหนก็แล้วแต่นะครับผมเพราะสอนไปหลายเทคนิคนะครับผม ก็ต้องเอาไปวิเคราะห์ดูไปประมวลผลดูนะ นะครับ บางคนลง balance นะครับ อ่า balance หนึ่งพัน พยายามถึงแนะนำให้เทรดทำกำไรต่อเนื่องกันให้ได้ห้าสิบไม้ ฝึกทำแบบนั้นให้ได้ ถ้าเราสามารถเปิดทำกำไรได้ พอเรามีลงเงินจริงเนี่ย เราจะสามารถสร้าง backup ได้เร็ว เราจะต้องสร้าง backup ก่อนนะครับ สมมุติผมผม balance หนึ่งพันทำ backup ขึ้นไปที่สี่ร้อยกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี backup แล้วเนี่ย บางคนอาจจะถอนทุนคืน หนึ่งพัน คืนแล้วใช้แต่กำไรที่เทรดมา backup ก็คือกำไรที่เราเทรดมาได้เนี่ย ใช้กำไรตรงนั้นเทรดไป หรือบางคนอาจจะลงทุน ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อย ได้คืนมา ห้าร้อย เทรดทุนคืน ห้าร้อย แล้วก็ใช้กำไรเทรด เพราะสำหรับผมเนี่ยจะเน้นให้ฝึกฝีมือให้ชำนาญ จะไม่สอนให้เติมเงินหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผม จะเน้นฝีมือแล้ว เน้นให้ถอนทุนคืน คือทำกำไรให้ได้ สร้าง backup ให้ได้ สร้างทุนคืนให้ได้ แล้วใช้กำไรต่อยอดไป ใช้กำไรเทรดไปนะครับผม ไม่เน้นให้มาเสียเงิน ไม่เน้นให้มาเติมเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เพราะนั้นคุณต้องฝึกให้เก่งนะครับผม เปิดทำกำไรให้ได้หลาย ๆ ไม้ติดต่อกันรักษา margin level เอาไว้ เปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม สองพัน สามพันเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปยิ่งดีนะครับผม สองพัน พอเห็น margin level สองพันเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ ไม่ต้องเปิด เปิดออเดอร์เพิ่ม แค่รอออเดอร์ที่เราเปิดอยู่ ให้มันมาชน ที พี เก็บกำไรให้เราแค่นั้นก็พอนะครับผม ตรงนี้เนาะ เพราะนั้นเรื่อง balance การวางแผนการเทรดเงินแล้วแต่คนแต่ละคนนะครับ พยายามสร้าง backup ให้ได้ เทรดต่อเนื่องให้ได้ทำกำไรต่อเนื่องให้ได้นะครับ ทำกำไรต่อเนื่องให้ได้แบบนี้ ห้าสิบ ไม้ขึ้นไปนะครับ พยายามทำให้ได้นะครับ แล้วก็เทรดจะแนะนำเฉพาะเทรดเทรดตัวที่ผมแนะนำคือเสือสิบเอ็ดตัว นะครับ ผมที่แนะนำไปพยายามเทรดให้ได้ ตามนี้เนาะ ไม่แนะนำให้เทรดทอง แนะนำให้เทรดเฉพาะคู่เงิน โดยเฉพาะตัวที่แนะนำเพราะเพราะมันสามารถกลับตัวและสามารถกลับมาทำกำไรได้นะครับผม โอเคแล้วไม่น่ามีปัญหาตรงนี้ อ่าย้ำอีกทีนึง เข้ากราฟมาปุ๊บ ดูอะไร อันดับแรกก็ต้องดู อาร์ เอ แปดสิบ เนาะทิศทางหลักคือ อาร์ เอ แปดสิบ เนาะ พยายามดูคลิปให้ครบนะครับ ครบทุกคลิปจะได้ไม่มีปัญหาไม่มีคำถามใดทั้งสิ้นนะครับคำถามที่คุณมีอยู่ในใจดูให้ครบทุกคลิป ทบทวนดูหลาย ๆ รอบดูทบทวนจดออกมาตั้งใจดูตั้งใจมีสมาธิ คำถามคำถามมีคำตอบอยู่ในคลิปทุกคลิปแน่นอนนะครับผม เพราะนั้น ดู อาร์ เอ แปดสิบ เส้นฟ้าอยู่ตรงไหน ลงใช่ไหมตัวนี้ก็คือรอ sell นะครับ อาร์ เอ แปดสิบ นี่เป็นตัวตัดสินใจทิศทางหลักของผมนะครับผม บางคนจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่สำหรับผมผมใช้ อาร์ เอ แปดสิบ อาร์ เอ แปด แล้วก็มาเปิดที่ อาร์ เอ สาม นะครับ ให้มันไปในทิศทางเดียวกันหันหากันนะครับอ่าเล็กหันไปหาใหญ่เนาะแปดสิบ ใหญ่ แปด หันไปหา แปดสิบ แล้วก็ สาม หันหา แปด นะครับผมผมถึงจะอ่ารอเข้าออเดอร์เทรดเนาะนี่ผมก็ต้องรอเส้นฟ้าไปอยู่ใต้ใต้กราฟเนาะถึงจะ sell ประมาณนี้ก็ไล่ดูไปแต่ละตัวนะเคยสอนไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ต้องฝึกทบทวนขยันจดออกมาดูวิเคราะห์นะครับผม ว่าอะไรที่มันใช้ได้อะไรที่มัน อะไรเท่าไหร่ยังไง ใช้อะไรยังไงคนเทรดยังไงนะครับ พยายามวางแผนเทรดตลอดเวลานะ นะครับในสมมุติเราดูอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่า วันนี้ ยู เอส ดี มีโอกาสที่อ่อนเพราะว่า ยู เอส ดี เจ พี วาย เส้นฟ้าอยู่ข้างล่าง แล้วก็ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี กับตัวอื่นเส้นฟ้าอยู่ข้างบน อ่า เพราะฉะนั้นเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราพอเราดูหลาย ๆ ตัวปุ๊บเรารู้เลยว่าวันนี้ ยู เอส ดี จะอ่อน เพราะตัวนี้มีโอกาสที่จะแข็งและ ยู เอส ดี เจ พี วาย จะลงนะครับ ยู เอส ดี อยู่ข้างหลังแล้วมันจะลงก็คือจะอ่อน ยู เอส ดี อยู่อ่าอยู่ข้างหลังแล้วมันจะขึ้นก็คือ ยู เอส ดี อ่อนนะครับ ตัวหน้าแข็งตัวหลังอ่อนกราฟขึ้นนะครับ ก็เนี่ยเราดูได้เราวิเคราะห์ได้เลยว่า ยู เอส ดี มันจะอ่อน เนี่ยเส้นฟ้าอยู่ข้างบนเราก็รู้แล้วว่า ยู เอส ดี จะอ่อนเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ยู เอส ดี อยู่ข้างหน้าและเส้นฟ้าอยู่ข้างล่างก็คือ ยู เอส ดี จะอ่อนนะครับ แต่สำหรับผมอย่าลืมคือที่ผมเคยบอกไว้คือผมจะเทรดเฉพาะ เทรดเข้าข้าง ยู เอส ดี คือผมรอเส้นฟ้าอย่างเดียว รอเทรด ยู เอส ดี แข็งอย่างเดียวนะครับผม ก็คือสำหรับตัวที่มี ยู เอส ดี อยู่ข้างหน้า ผมจะรอเส้นฟ้าอยู่บนกราฟ ส่วนตัวที่มี ยู เอส ดี อยู่ข้างหลัง ผมจะรอเส้นฟ้าอยู่ใต้กราฟ ผมจะถึงจะเทรด หรือหรือ หรือเราใช้ อี อาร์ เอ แปดสิบ เป็นหลักตรงนี้รอให้ อี อาร์ เอ แปด กับ อี อาร์ เอ สาม หันตามเป็นเหมือน อี อาร์ เอ แปดสิบ ก็คือ ให้เป็นถ้าเป็นจะ sell ก็คือเส้นฟ้าอยู่ใต้กราฟให้เหมือนกันกับ อี อาร์ เอ แปดสิบ แบบนี้นะครับ ถึงจะเข้าเทรด แบบนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดถ้ามันไม่มีจังหวะเข้าเลยก็ต้องรอ รอจนกว่าจะเข้าได้ เพราะเราจะไม่เข้าออเดอร์ไปเรื่อย ไม่ buy sell ไปเรื่อย เราเข้าเป็นระบบ เราเข้าเป็น system เราเข้า fix แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราสามารถเทรดทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับ แค่ใจเย็นๆรอนะครับผมค่อยๆเข้า ค่อยๆวิเคราะห์นะครับ โอเคนะครับยังไงก็กลับไปดูคลิปให้ครบนะครับ ตั้งแต่ สี่สิบหก อี พี สี่สิบหก ขึ้นมาจะเป็นสูตรใหม่ๆขึ้นมานะครับผม สำหรับ อี พี ก่อนๆศูนย์ถึงสี่สิบห้า จะไปย้อนหลังดูเป็นความรู้ทีหลังก็ได้ แต่หลักๆคือให้ดู สี่สิบหก ขึ้นมาจนถึงคลิปปัจจุบันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ